อาวุธใหม่ของไทย โดรนรบสุดล้ำที่ศัตรูกลัวสุดๆ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อกองทัพไทยเปิดตัว โดรนรบสุดล้ำ รุ่นใหม่ที่ออกแบบและพัฒนาโดยฝีมือคนไทยร่วมกับเทคโนโลยีระดับโลก โดรนรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์สอดแนมหรือสำรวจเท่านั้น แต่ยังเป็นอาวุธยุทธวิธีที่มีศักยภาพสูงในการป้องกันประเทศ และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดรนรบรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิด ไทยสร้างไทยใช้เพื่อไทยก้าวไกล โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมขีดความสามารถของกองทัพไทยในยุคดิจิทัล โครงสร้างของโดรนผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง เช่นคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมผสม ทำให้สามารถบินได้เร็วกว่าเดิมถึง 30% และมีระยะเวลาปฏิบัติการในอากาศได้นานกว่า 12 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ที่โดดเด่นที่สุดคือระบบ AI อัจฉริยะที่ติดตั้งในตัวโดรนซึ่งสามารถประมวลผลภาพและข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ สามารถแยกแยะเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ลดความผิดพลาดในการปฏิบัติการนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบสั่งการส่วนกลางผ่านเครือข่าย 5G ทำให้สามารถควบคุมและรับข้อมูลจากระยะไกลได้โดยไม่เกิดการดีเลย์ อีกหนึ่งความสามารถสำคัญของโดรนรบไทยรุ่นนี้คือระบบ Stealth Mode หรือโหมดล่องหนที่ช่วยให้หลบหลีกเรดาร์ศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้การเคลื่อนไหวแบบเงียบและโครงสร้างสะท้อนคลื่นต่ำ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เคยมีเฉพาะในประเทศมหาอำนาจทางทหารเท่านั้น การที่ไทยสามารถพัฒนาได้เองถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญในประวัติศาสตร์กองทัพไทย ด้านการโจมตีโดรนรบนี้สามารถติดตั้งอาวุธเบาและจรวดขนาดเล็กเพื่อปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายเฉพาะ เช่นยานเกราะข้าศึกหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญโดยใช้ระบบเลเซอร์กำหนดพิกัดเป้าหมายอัตโนมัติ ทำให้ความแม่นยำในการโจมตีสูงถึง 98% และยังสามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบภาคพื้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่สำคัญโดรนรบไทยยังถูกออกแบบให้รองรับภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่ภัยพิบัติ การส่งอาหารและเวชภัณฑ์ในพื้นที่เข้าถึงยาก ซึ่งสะท้อนถึงแนวคิดของประเทศไทยที่เน้น อาวุธเพื่อสันติภาพ ไม่ใช่เพื่อการรุกราน การพัฒนาโดรนรบสุดล้ำนี้ไม่เพียงเสริมความมั่นคงทางทหาร แต่ยังช่วยยกระดับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีภายในประเทศ เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์วิศวกรและสตาร์ทอัพไทยได้มีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์อนาคต ซึ่งจะช่วยผลักดันให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีป้องกันประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้โครงการนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาหน่วยงานวิจัยรวมถึงภาคเอกชนด้านเทคโนโลยี ซึ่งร่วมกันพัฒนาให้โดรนมีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เช่นการบินในพื้นที่ภูเขาทะเลหรือสภาพอากาศรุนแรง กองทัพไทยตั้งเป้าว่าภายในปี 2570 ค.
สศาลา 2027 โดรนรบรุ่นนี้จะถูกนำเข้าประจำการอย่างเต็มรูปแบบในทุกเหล่าทัพ และจะกลายเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของยุทธศาสตร์ Thailand Defense 4.0 ที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในสายตาของนานาชาติโดรนรบไทยได้สร้างความประทับใจให้กับหลายประเทศในภูมิภาค ทั้งในด้านประสิทธิภาพความแม่นยำและราคาที่คุ้มค่าหลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจในการร่วมมือทางเทคโนโลยีหรือสั่งซื้อเพื่อใช้ในภารกิจของตนเอง โดรนรบสุดล้ำของไทยจึงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพของคนไทยที่สามารถสร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยตนเอง เป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้โลกเห็นว่า ไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศในเอเชีย และนี่คืออาวุธที่ศัตรูทุกชาติต้องเกรงใจ เมื่อได้ยินชื่อ โดรนรบไทย